ทำไม่ทิ้งโลกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าบุคคลนิพพานทําการเพื่อโลกเนี่ยอันนี้พอทางไปทางมาหายานเนี่ยเขาบอกว่าคติพระโพะธิสัตว์เขาคือทําการเพื่อโลกก่อนแต่ว่ายังไม่ต้องนิพพานก็ได้คือพระโพะธิสัตว์นี่คือยอมไม่นิพพานอันนี้ถามในแง่ที่ว่าอยากทราบว่าคติอย่างนี้นี่ที่มาที่ไปยังไงแล้วก็มันมีความหมายในในเชิงสังคมยังไงหนึ่งเรืยอว่าโพ,พธิสัตว์ครับ อีกคำถามหนึ่งนี่จะถามลงไปเรื่องระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่พเดชพระคุณหลวงพอ่อพูดถึงเรื่องว่าปัจจุบันคนนี้หาความสุขจา,จากเสุขจแล้วก็มีความสุขได้ยากขึ้นกพราะมีโอกาสได้อ่านหนังสือเรื่องพุทธศาสนากับโลกธุรกิจที่พเดชพระคุณหลวงพ่อให้สัมภาษณ์นักหนังสือพิมพ์ชาวเยอรมันครับก็ตอนนี้ว่ากําลังจะเริ่มอ่านเศรษฐศาสตร์แนวพุทธที่พเดชพระคุณหลวงพ่อเขียนไว้ครับในพุทธศาสนากับโลกธุรกิจเน,นี่ย เท่าที่ผมจับความได้ก็คือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็วิเคราะห์ะวิชาเศรษฐศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานคือปัจจุบันนี้โลกเราก็เรียกว่าขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจสมาร์กเป็นเป็นตัวหลักเลยเครับโดยเฉพาะแบบทุนนิยมแบบทุนนิยมครับทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยหลักวิชาเศรษฐศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานอของระบบเศรษฐกิจในโลกที่เป็นทั้งหมดอยู่เนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากการแข่งขันจะใช้อีกคำหนึ่งก็คือจะเรียกว่าให้แข่งแย่งกันก็ได้ครับ ตรงนี้พอดีกาลังจะเริ่มอ่านเศรษฐศาสตร์แนวพุตก็เลยอยากจะขออารัมพบทจากพระเดชะคุณหลวงพ่อเป็นแนววิเคราะห์ไปด้วยนะครับครับกมทนาแต่จะตอบไหวป่ะเนี่ยคาถามเดียวก็โหใหญ่นะเรื่องพระโพธิสัตว์เรื่องเดียวก็เรียกว่าใช้เวลากันเป็นชั่วโมงเลยเอาเอาเศรษฐศาสตร์มันยาาเมื่อกันาะเพราะว่ามันกลายเป็นต้องรู้เรื่องความเป็นมาเก่าคือเรื่องพระโพธิสัตว์เนี่ยถ้าเราจะเข้าใจชัดเราก็ต้องรู้เรื่อง หลักการเดิมใช่ไหมว่าความหมายเดิมของพระโพธิสัตว์คืออย่างไรหรือพระโพธิสัตว์ก็มีมาแต่เดิมและตั้งแต่ในพุทธศาสนาดั้งเดิมที่พระพุทธเจ้าก่อนที่ตรัสรู้พระองค์ก็เป็นพระโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสสอนแสดงธรรมที่มีในพระไตรปิฎกเนี่ยเวลาพระองค์ตรัสถึงพระองค์เองก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยนะพระองค์ก็เรียกว่าพระองค์เมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นี่นะ เพราะนั้นต่อมาเมื่อมีการเทศมีการแสดงธรรมมากมายเรื่องมันยืดยาวไปก็ย้อนว่าแม้แต่ก่อนที่จะมาประสูตรในชาตินี้อ้าวเคยเกิดมาเกิดมาเกิดมาแล้วก็ตอนนั้นถ้าเริ่มที่จะตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้าและคิดจะบรรลุธรรมและจะเป็นพระพุทธเจ้าตั้งใจขึ้นมา แล้ในขั้นตอนสาคัญนี้ก็คือว่าตอนนั้นจะเริ่มมันเป็นบารมีแล้วก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ก็กลายไปว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนตรัสรู้เมื่อได้เริ่มเพียรพยายามที่จะกล้าไปสู่การตรัสรู้เนี่ยระยะระหว่างนั้นก่อนตรัสรู้ทั้งหมดเรียกว่าพระโพธิสัตว์ก็แปลว่าสัตว์ผู้มุ่งโพธิก็มาจากโพธิกับสัตตะ สัตต์ก็หมายถึงคนนี่แหละคือภาษาบาลีท่านไม่ได้รังเกียจคําว่าสัตว์ภาษาไทยเนี่ยมารังเกียจสัตว์นี่ท่านหมายถึงคนก่อนเลยนะพอเราพูดถึงสัตว์นี่ปั๊บต้องนึกถึงคนก่อนนะเช่นมหาสัตว์ก็คือมหาบุรุษจะเรียกว่ามหาสัตว์พระโพธิสัตว์ก็คือสัตว์ผู้มุ่งตรัสรู้นี่คาว่าสัตว์ก็เป็นธรรมดาสัตว์ผูมมุ่งตรัสรู้ทีนี้โพธิสัตว์นี่ก็เอาและความหมายเดิมก็ก่อนตรัสรู้ พระพุทธเจ้าก็จัดในความหมายอย่างเนี้ยก็หนึ่งก็คือโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้เมื่อเป็นอย่างนี้ก็พระองค์ก็เป็นปุถุชนนะเอาแล้วนะทีนี้พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์มานี่พระโพธิสัตว์จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องเพียรพยายามท้าเรียกว่าบำเพ็ญบารมีถ้าพูดภาษาสมัยใหม่ในความหมายง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือพัฒนาตนนะะ พัฒนาปัญญานี่เป็นใหญ่ที่สุดแล้วพัฒนาปัญญาได้ก็ต้องพัฒนาฐานพัฒนาศีลในพัฒนาศีสมาธิปัญญาเนี่ยก็รวมแล้วก็คือเพื่อให้ได้ปัญญาจนกระทั่งได้ตรัสรู้ได้เพราะโพธินั่นก็ปัญญาท่านเองนะครับจะเป็นพาดปัญญาขั้นที่เรียกว่าตื่นโพลงรู้ความจริงของสัจธรรมนี่ถ้าเป็นปัญญาธรรมดาก็ใช้กว้างๆหมดรู้อะไรก็ปัญญาปัญญาในปัญญาที่ถึงขั้นก็เรียกโพธิ อันนั้นพระพุทธเจ้าก็บำเพ็ญเพียรพยายามมาก็ตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้ก็เป็นพระโพธิสัตว์หนึ่งละต่อมาก็เพื่อมาสอนคนให้ทําความดีก็เลยยกตัวอย่างว่าพระโพธิสัตว์ในระหว่างที่เพียรพยายามทําความดีบำเพ็ญบารมีอะไรต่างๆมาเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้ท่านต้องตั้งใจจริงขนาดเสียสละชีวิตขนาดเสียสละอวัยวะทําทุกอย่างด้วยความเพียรอย่างยิ่งเนี่ย ท่านต้องทำต้องสู้เต็มที่เนี่ยก็ท่านก็นสู้ได้อ้าเป็นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านบำเพ็ญบารมีอย่างยวดยิ่งเลยเสียสละชีวิตก็ได้ทีนี้คนเราเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนให้ทำความดีให้เว้นความชั่วแต่คนทั่วไปเนี่ยยังอ่อนแอบางทีพอไปเจอเรื่องยากเข้าก็ท้อใจจะทำความดีหรือว่า ไปเจอสิ่งย่อยวนรอดล้าเขาก็จะละเมิดทำชั่วพระพุทธเจ้าก็เลยเล่าเรื่องคนที่จะเป็นแบบอย่างที่เสียสละเพียรพยายามเหลือเกินเนี่ยทำความดีได้สําเร็จมาก็คือผู้ที่จะเป็นพระพุธเจ้าก็คือพระองค์นี่แหละก่อนที่จะตรัสรู้นะอะเรเมื่อเราพูดถึงเรื่องชายก่อนก็เลยเล่าเรื่องว่าสมัยก่อนนี้เคยทำอย่างความดีอย่างนี้เคยประสบปัญหาถูกคนแกล้งอย่างนั้นทำความดีเขาก็แกล้งนะ พระพุทธเจ้านี่ถูกแกล้งอย่างหนักเลยพระพุทธเจ้าก็ไม่ท้อแล้วก็ไม่เบียดเบียนเขาพระองค์ก็ยืนหยัดในความดีจนกระทั่งชนะเขาด้วยความดีชนะโดยธรรมละไเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ต้องเอาพระโพธิสัตว์นี่มาเป็นตัวอย่างเพื่อเล่าให้คนเกิดกำลังใจที่จะหนึ่งละชั่วทนทานที่จะไม่ถูกชักจูงไปสองแล้วในการทำความดียังไม่ท้อถอย พาพระพุทธเจ้านี่สละชีวิตเพื่อเขาได้อย่างพระอ,องค์นี่เคยเกิดเป็นวานอนอรก็คือลิงนะไปเจอในคนหนึ่งนั้นหลงป่าพระอ,องค์ก็มีเมตตาอามีกรุณาก็ไปช่วยเขาอุสาพาออกจนพ้นป่าให้เจ้าคนนี้มันนึกถึงว่ามันก็หิวเหมือนกันนะฮะแต่ว่าแก่ลิงหรือพญาวานอรน,นี่ก็ช่วยให้ได้กินอาหารไปพอประทับประทังแต่แกไม่รู้จักพอ แต่กันนึกว่าไอ้เจ้าลิงตัวนี้มันเนื้อมันดีถ้าเราพ้นจากป่านี้ไปได้ก็ฆ่ามันกินเนื้อมันเลยนะก็เลยคิดอุบายตอนนี้ก็ต้องอาศัยมันพาพ้นป่าไปก่อนพอพ้นป่าได้ก็เพียรด้วยกันก็นอนหลับพอนอนหลับก็เจ้าคนเนี้ยนะเจ้ามนุษย์เนี่ยซึ่งร้ายกว่าลิงนะ <c oughs> ก็ไปหาก้อนหินมาจะมาทุ่มหัวมันอะจะให้มันตาย แต่เจ้าลิงนี่เป็นลิงโพธิสัตว์นะปัญญาไวแล้วก็สติดีตื่นไวก็ตื่นรูน้ทันรู้ทันก็หลบได้นะหลบได้แล้วก็ลุกขึ้นมาพูดก็เลยสั่งสอนมนุษยนะ์กันก็เลยพยาวรนอนต้องสั่งสอนคนแต่พระองค์ไม่ใช่ไม่ถูกนะถูกก้อนหินนั้นบาดเจ็บเหมือนกันแหละก็ช้ำไปแหละแต่ก็ไม่ทําอันตรายก็บอกว่าก็ขอให้ท่านเดินทางต่อไปโดยสวัสดีแต่ว่า ก็ให้รู้ว่าคนเราเนี่ยควรปฏิบัติต่อกันอย่างไรแม้แต่กษัตริย์ทั้งหลายนะหรือว่าก็ควรจะมีเจตนาที่ดีมีน้ำใจต่อกันไม่เบียดเบียนกันเขาออกสอนไปเลยนะนี่อย่างนี้เป็นต้นพระองค์ก็จะต้องเล่าเรื่องเหล่านี้ของพระโพธิสัตว์มาเป็นตัวอย่างให้คนเกิดกำลังใจที่จะทำความดีอย่างที่ว่าก็ไปอ่านว่า เรื่องพระโพธิสัตว์หนึ่งก็คือท่านที่ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นปุถุชนอยู่มาเป็นความดีเรียกว่าบารมียังเต็มที่เพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต่อไป 2. การเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์นั้นก็เพื่อเป็นตัวอย่างที่จะกระตุ้นเตือนจิตใจของคนทั่วไปเนี่ยให้เกิดกําลังใจและเห็นแบบอย่างในการทําความดีนีน่สองอย่างแล้วพยายามทําตัวเป็นพระโพธิสัตว์บ้าง ให้ทําความดีอย่างพระโพธิสัตว์เอา d a ้นที้เข้าใจคติเดิมนี้ต่อมาเมื่อเราได้รู้ว่าอ๋อพระพุทธเจ้านี่ไม่ได้ผูกขาดไม่มีตําแหน่งผูกขาดว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้เท่านั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าในสังสารวัฏที่มันเวียนว่ายตายเกิดกันไปเนี่ยพพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ใช่องค์เดียวหรอกโลกมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยยุคของพระพุทธเจ้าองค์นี้สิ้นไปแล้วไม่มีคนรู้จักโลกมันจเจริญมันเสื่อมไปต่อมาคนประพฤติผิดอะไรต่างๆไม่ดีแล้วก็มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติอีกก็จะมีพระพุทธเจ้ากเกิดมาอย่างนี้เรื่อยไปนี่ก็คือเท่ากับพูดในแง่หนึ่งก็ไม่ผูกขาดความเป็นพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่เรื่องของการพัฒนาตัวเองให้เกิดปัญญาอย่างนั้นตามความหมายที่ว่าได้บรรลุธรรมได้ตนเองแล้วก็สามารถสั่งสอนทำประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ เรื ite, ่องก็เป็นอย่างเงี้ยก็เลยว่าเราก็เลยมีตัวอย่างลายนามพระพุทธเจ้าลายพระนามพระพุทธเจ้าเยอะแยะไปหมดนะอย่างที่เราเรียกกับพระพุทธเจ้า25พระองค์พุทธเจ้าหพระองค์พุทธเจ้า27พระองค์อะไรเงี้ยนะเยอะไปหมดกลาเห็นว่าพุทธเจ้าเนี่ยมีมาเยอะแล้วนี่เป็นเพียงตัวอย่างยังมีอีกเยอะแยะแล้วเมื่อพูดถึงพุทธเจ้าอะแล้วก่อนนั้นพระองค์ก็เป็นโพธิสัตว์หมดถุกลงก็เลยกลายไปว่าพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ก็มีพระโพธิตสัตว์มาก่อนนั้นซึ่งอาจจะเกิดมาไม่รู้กี่ชาติใช่ไหมเอาแล้วครับนี่หลักการเดิมทีนี้ต่อมาพระพุทธศาสนาก็จเจริญงอกงามขึ้นมาในประเทศอินเดียประมาณสี่หปีพระศาสนาพราหมณ์เมื่อพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นจเจริญนี่แกก็ฟุบเหี่ยวแห้งแย่ลงไปนี่จนกระทั่งว่าแกก็หาทางที่จะฟื้นฟูเพื่อจะเรียกได้ว่าเพระจะยึดอํานาจคืน เพราะว่าพรามเนี่ยสูญเสียอํานาจความยิ่งใหญ่สูญเสียสถานะหนึ่งพระพุทธเจ้าให้เลิกบูชายันซึ่งเป็นตัวทําลายผลประโยชน์อย่างยิ่งของศาสนาพราหมสองก็ให้เลิกถือวันณนะก็เป็นการทําลายสถานะความยิ่งใหญ่ของพราหมณ์ซึ่งถือวตัวว่าเป็นวันณะสูงสุดหมดเลยใช่ไหมหลักการอื่นพุทธเจ้าก็เปลี่ยนหมดพรามณ์ไอ้พรมที่เป็นใหญ่ สร้างโลกก็กลายเป็นว่าธรรมะสูงสุดแล้วระพรมเป็นเทพไม่ได้สูงสุดต้องอยู่ใต้ธรรมะอะไรเงี้ยนะ,ะคำภีใจเพศที่ว่าเป็นหลักการสูงสุดเปลี่ยนไม่ได้ก็กลายเป็นพุทธเจ้าไม่ได้นับถือถือว่าให้อยู่ที่มนุษย์นี่ต้องแสวงหาความจริงด้วยหลักการศิกขาพัฒนาให้เกิดปัญญาต่างๆขึ้นมาอันนี้แกก็ เกิดความพูดได้ง่ายๆว่าแค้นหาทางที่ว่าจะกำจัดพุทธศาสนาและยิ่งมาพระเจ้าโศกถึงกัไม่ใช่แค่สอนพระพุทธเจ้าแค่ส่งสอนใช่ไหมอย่าไปเบียดเบียนสัตว์เลยบูชายันกันเนี่มันทําให้เกิดการทําลายชีวิตเนะเราควรจะบำเพ็ญบูชายัน้วยการที่เสียสละช่วยเหลือกันในสังคมเลยเนี่ย ทีนี้พระพุทธเจ้าทรงไม่ใช่แค่นั้นมาใช่แค่สอนพระองค์เป็นนักปกครองเป็นประชาบดรินก็แม้จะว่าอุปถัมภ์ศาสนาต่างๆเหมือนการไม่เบียดเบียนใครแต่ว่าเรื่องการปกครองก็เป็นการปกครองพระองค์ไม่ต้องการให้เบียดเบียนชีวิตก็เขียนประกาศเลยแต่สมัยนั้นชัศิลาจารึกนันศิลาจารึกก็จะปรากฏเยอะเลยในถิ่นนี้มิให้มีการฆ่าสัตว์บูชายัน เอาละสิทีนี้มันก็คือการไปห้ามพวกศาสนาพราม์พรามณ์ไม่มีผลประโยชน์ฆ่าสัตว์บูชายันไม่ได้ห้ามเลยคราวนี้มันเป็นเรื่องของการปกครองเลยแล้วก็พราหมณ์ก็ไม่มีสิทธิพิเศษก็แล้วแต่คุณมีคนุณสมบัติมีปัญญาดีท่านก็รับเข้าราชการใช่ไหมก็มีความสามารถยังไงก็ว่าไปตามนั้นอันนี้พราหมณ์แกก็หาทางก็พยายามกําจัดราชวงศ์นี้ เกถึงเหลนหลานก็เลยได้โอกาสก็เลยคบคิดกันกำจัดข้าเหลนของพระเจ้าโศมานาาแล้วพราหมณ์ก็ขึ้นครองเป็นดินตั้งวงใหม่แล้วก็ราชวงศ์สงคะพรามณ์ชอปุตเสียมิรก็ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์นี้แล้วก็ฟื้นฟูนฟการบูชาหยันเลยทันทีศาสนาพราหมณ์วันนะวันนี้ก็กลับมาหมดแล้วก็พยายามกำจัดพุทธศาสนาอันเนี้ย น่ศาสนาพราหมณ์ก็พยายามฟื้นฟูจะทํทำไงตัวเองจะอยู่ได้อย่างดีก็เห็นว่าคําสอนพุทธศาสนานี่มีจุดแข็งมากก็ต้องหาทางเอาไอ้จุดแข็งในพุทธศาสนานี่ไปก็มาศึกษาเอาหลักพุทธศาสนาไปใช้ในศาสนาพราหมณ์ก็ตอนนี้พัฒนาเป็นฮินดูยุคศาสนาฮินดูก็เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงระยะที่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าโสกเนี่ยเขาถือว่าเริ่มเป็นยุค เขาเรียกคลาสสิกันฮินดูก่อนนั้นเรียกว่าศาสนาพราหมณ์ศาอสอนาฮินดูก็คือศาสอนาที่ฟื้นฟูตัวเองเพื่อจะมาทําให้เข้มแข็งขึ้นมาสู้กับพุทธศาสนาเป็นต้นให้ได้ในศาสนาฮินดูก็เกิดขึ้นมาก็เอาหลักพุทธศาสนาไปใช้ด้วยนะจนกระทั่งว่ามาสู้กันในหิงสาแต่ก่อนนี้เคยฆ่าสัตว์บูชายันใช่ไหมตอนหลังนิศานาฮินดูถึงกับว่าไม่กินเนื้อสัตว์นะเป็นเวจิเตรเรียนเลยนะเป็นมังสวิรัตซึ่ง ศาสนาพราหมณ์ให้ฆ่าสัตว์บูชายาจะมากินไม่กินเนื้อสัตว์ได้ยังไงเตอเดิมนะนะเขาก็เปลี่ยนมาเป็นถึงขนาดนี้ยเพื่อแข่งพุทธศาสนาเอาหลักธรรมอะไรแต่อะไรไปเนี่ยเขาก็ฟื้นฟูนตัวเองมาอันนี้พอศาสอนาฮินดูเข้มแข็งขึ้นแล้วก็เขาตั้งตัวเป็นกษัตริย์อะไรแต่อะไรเขาก็ใหญ่ด้วยนะพุทธนาก็พุทธยุคหลังนี่ก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมในความสามารถก็ชักน้อยลงทีนี้พระ ส่วนหนึ่งก็ยังยืนหยัดที่จะสอนหลักการเดิมทีนี้พระอีกส่วนหนึ่งก็เห็นว่าสู้กับศาสนาฮินดูศาสนาฮินดูเขามีเทพเจ้าให้บูชามันสนองความต้องการข็งคนจนํานวนมากที่เอาง่ายๆชอบบูชานะบวงสวงอ้อนวอนหมายความว่าอยากได้อะไรก็ไปหาเทพเจ้าแล้วก็บูชายั์ก็คือบวงสวงอ้อนวอนเอา เมืองไทยยังชอบเลยใช่ไหมเนนับถือพุทธศาสนาเนี่ยดูสิเนี่ยและในอินเดียจะไม่ชอบไงเขาไม่พื้นอย่างนั้นอยู่ศาสนาฮินดูเขาก็เป็นช่องง่ายนีย่มีเทพเจ้าต่างๆให้บูชาย,ยันให้บวงสวงอ้อนวอนแล้วก็สร้างเทพเจ้าใหม่ในยุคคลาสสิกันฮินดูแต่เดิมมีแต่พระพรหมตอนนี้เขามีพระวิษณุคือนาณา์และก็พระอิศวนเรียกว่าพระศิวะเนี่ยยุคคลาสสิกันฮินดูเนี่ยเกิดเทพเจ้าใหญ่ขึ้นมาอีกสององค์ ซึ่งต่อมานีนเหนือกับพรมสององค์นี้เขาถือว่าใหญ่กว่าพรมนะและสองอันนี้ก็แข่งกันเป็นโคลนิกายเป็นวิษณุนิกายไวยสนพนิกายพนรายก็นิกายไสวะนิกายพระศีวะพระอิศวรแล้วก็สองนิกายนี้ก็แข่งกันนี่เมื่อสองนิกายนี้แข่งกันใหญ่แล้วก็มีการนับถือเทพเจ้าอะไรต่างๆก็ให้มีความพักดีะไรลัทธิของเขาก็ ยิ่งย้ำไว้เรื่องนี้มากขึ้นทีนี้พระส่วนหนึ่งเนี่ยโอ้โหจะทำไงดีใช่ไหมก็เห็นว่าพวกศาสนาฮินดูเนี่ยชาวบ้านเขามีเทพเจ้าให้อ้อนวอนก็เลยได้รับความเชื่อถือมีคนนิยมมากเอ๊ะเราจะทำไงเราไม่มีอะไรให้อ้อนวอนมามีอะไรให้อ้อนวอนก็คือจะมาช่วยเมื่ออ้อนวอนได้ก็มาช่วยนั่นเองเราต้องใช้ความเพยายามตัวเองเนีต้อง ใช้สติปัญญาพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีเอ๊จะทำไงสู้ศาสนาฮินดูได้ก็เลยพระพวกหนึ่งเนี่ยก็เลยคิดว่าเออเรามีคติโพธิสัตว์อยู่พระโพธิสัตว์นี้ก็คือท่านที่มีความเพียรพิจยาณยามีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จนกระทั่งสละชีวิตของตัวเองเพื่อผู้อื่นได้อย่างพระวายาวนนอนเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมสละชีวิตของตัวเองเพื่อคนนั้นก็ได้โอ้เราก็มีหลักนี้อยู่นี่เพราะฉะนั้นเราก็เอาหลัก พระโพธิสัตว์นี่มาฟื้นฟูสิใช่ไหมเอาเลยทีนี้ว่าเอาพระโพธิสัตว์ขึ้นมาตั้งว่าพระพุทธเจ้าก่อนที่จะบรรลุโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์มาก่อนแล้วพระโพธิสัตว์เนี่ยมีมหากรุณาม,มากบำเพ็ญบารมีช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายเนะี่ยไม่เห็นแก่ทุกข์ร้อนของพระองค์เองเ้าแล้วทีนี้ก็จะพร้อมมาช่วยละพวกเราก็มีเหมือนกันนะไม่ต้องรอเทพเจ้ามาช่วยพระโพธิสัตว์ช่วยได้ ทีนี้ไอ้จุดยืนมันเปลี่ยนพอพระโพธิสัตว์นี้จะมาช่วยคนนี้มันก็แทนที่ว่าจะเอาอย่างพระโพธิสัตว์ในการทําความดีคือเดิมคติเดิมอะพระโพธิสัตว์ท่านความทำความดีด้วยความเพียรเสียสละอย่างยิ่งเราจะต้องทําอย่างท่านบ้างใช่ไหมนี่นี่คือทําความเพียรอย่างท่านเสียสละอย่างท่านทําความดีให้เต็มที่อย่างท่านแต่ตอนนี้มันกลายเป็ว่าพระโพธิสัตว์ท่านใจดีท่านพร้อมจะช่วยเรา แทนที่จะจะทําความดีอย่างท่านมันกลายเป็นว่าไปขอให้ท่านช่วยเลยเอนี่มันกลับตรงนี้แหละพระโพธิสัตว์ฟื้นใหม่คราวนี้มันคติมันกลายเป็นว่ามาตอนแรกอะพระที่ท่านพัฒนานคตินี้ท่านก็รู้คติเดิมอยู่ในด้านหนึ่งท่านก็สอนด้วยว่าให้เราพยายามทําตัวเป็นพระโพธิสัตว์แต่สําหรับคนทั่วไปก็มีความหมายแบบเทพเจ้าฮินดูว่าท่านพร้อมจะมาช่วยพวกเรา สำหรับคนชาวบ้านมันก็กลายเป็นที่มาอ้อนวอนขอสิใช่ไหมนี่แหละคติมันก็เปลี่ยนจกนกระทั่งว่าพระโพธิสัตว์นี่กลายเป็นที่อ้อนวอนนี่มันเปลี่ยนมาอย่างนี้แล้วทีนี้พระโพธิสัตว์เพื่อให้เห็นว่าท่านเป็นมหากรุณามากก็พัฒนาความคิดจนกระทั่งว่าโอ้พระโพธิสัตว์นี่ท่านจะบรรลุนิพพานได้แล้วแต่ท่านยังไม่บรรลุหรอกเพราะท่านยังไม่เข้านิพพานเพราะท่านต้องการที่จะมาช่วยพวกเราก่อน แม้มีหมหากรุณายิ่งใหญ่ในเพื่อย้ำความมีหมหากรุณาเข้าไปนะแต่ทีนี้ไอ้คติธรรมดาของธรรมชาติเนี่ยเมื่อคนลาบรรลุนิพพานมันก็คือนิพพานนั่นนะจะบอกว่าฉันจะรอไม่เข้านิพพานนี่ท่านก็ต้องมาพัฒนาทฤษฎีกลายเป็นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยไม่ใช่เพียงว่าเป็นผู้ที่ยังไม่บรรลุนิพพานยังไม่รู้ยังไม่มีปัญญาถึงกําลังพัฒนาอยู่ แล้วก็เลยยังไม่บรรลุนิพพานแต่กลายเป็นว่าท่านมีความสามารถมีคุณสมบัติพร้อมบรรลุนิพพานได้แต่ท่านยั้งตัวเองไว้ไม่บรรลุมันกลายเป็นอย่างนั้นไปนี่แหละเรื่องมันก็อย่างนั้นทีนี้ถ้ามองในแง่ของเราเราก็ถือว่ามันผิดธรรมชาตินะความจริงมันก็เป็นธรามความจริงเมื่อเราบรรลุนิพพานก็คือบรรลุนิพพานใช่ไหมเออจะไปถอยไปถอนหรือไปร่างรัางรออะไรยังไงออะแล้วทีนี้ถ้าตัวเองยังไม่บรรลุนิพพานจริง ก็คือยังมีปัญญาไม่เต็มที่เมื่อเป็นปัญญาไม่เต็มที่การที่จะช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนข้อบกพร่องท่านคิดว่าบกพร่องอะไรหนึ่งปัญญาไม่เต็มทีก็ตัดสินได้เลยเมื่อบุคคลยังมีปัญญารู้แจ้งโลกและชีวิตไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะรู้เข้าใจอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ไม่เต็มที่ด้วยจริงไหมอ่า พระพุทธเจ้ารู้ชัดว่าอะไรจรึงจะเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ในขั้นสูงสุดเลยทีนี้เมื่อพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้มีปัญญาถึงโพธิญาณท่านก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์แท้จริงไม่เป็นประโยชน์แท้จริงเนี่ยท่านอาจจะมาช่วยผิดก็ได้เหมือนพระโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้าองค์นี้ตอนที่ก่อนตรัสรู้เนี่ยบางบางชาติท่านก็บรรลุฌานสมาบัติแบบพวกฤษีชีไพรแล้วท่านก็สิ้นชีวิตก็ไปเกิดในพรหมโลก ซึ่งมามเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์จะบอกผิดใช่ไหมไปน,นึกว่าบําเพ็ญชาสมาบัตินี่นึกว่าสมบูรณ์เลยไปใช่หรอพระโพธิสัตว์ท่านก็เรียกว่าเป็นปุถุชนที่ดีที่สุดแต่ท่านก็เป็นปุถุชนอยู่นั่นแหละหนึ่งการทาความดีของท่านนี่ทำด้วยปณิธานที่ตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านยังไม่บรรลุนิพพานท่านยังไม่หมดกิจเพื่อตนเองท่านยังไม่ใช่ว่า เป็นผู้ไม่มีอะไรต้องทำเพื่อตัวเองท่านไม่ใช่อยา่างนั้นท่านกาลังต้องทำเพื่อตัวเองเต็มที่เพื่อจะบรรลุนิพพานกําลังเป็นเป็นบารมีท่านยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นที่ท่านทําความดีเนี่ยไม่ใช่ทําความดีแบบพระอรหันต์พระพุทธเจ้าท่านทาความดีได้ปณิธานว่าท่านตั้งใจเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าส่วนพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านทาความดีเพราะท่านไม่มีอะไรต้องทำเพื่อตัวเองแยกได้ใช่ไหมะเพราะนั้นไม่เหมือนกันนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ย Rum. จะทำโดยที่ว่าด้วยแรงของปณิธานความตั้งใจเนี่ยเสียสละชีวิตอละใจเลยซึ่งบางทีทําเกิดจริงก็ไม่ถึงกับเป็นตัณหาเป็นฉันทะนี่แหละ,ะเป็นฉันทะแต่ว่าเรี่ยวแรงที่ทำเนี่ยมันคล้ายๆมันยังไม่พ้นตัณหาคล้ายๆว่าตัณหายัางแทรกได้อยู่ก็หมายความว่าฉันทะอาจจะยังไม่บริสุทธิ์แท้แล้วก็อย่างที่ว่านึ่งท่านทําความดีไม่ได้ทําเพราะว่าท่านหมดกิจเพื่อตอนเอง แต่ท่านทำได้ปณิธาน 2. ท่านมีปัญญายัางไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านรู้เข้าใจว่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษแก่ชีวิตเป็นต้นเนี่ยท่านก็ยังไม่แจ่มแจ้งหมดนั่นก็ความพลาดก็มีได้นะเพราะนั้นก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่อันนี้พระโพธิสัตว์ของมหายานก็เลยกลายไปว่าความหมายเนี่ยเหมือนกับกำกุลอยู่ บางทีก็เหมือนกับว่าผู้ยังไม่ตรัสรู้เต็มที่บางทีก็บอกตรัสรู้เหมือนพระพุทธเจ้าได้แล้วแต่ว่ายั้งตัวเองไว้ไม่ยอมบรรลุนิพพานซึ่งมันก็มีแง่เถียงทางนั้นแหละเอาและพอเข้าใจใช่ไหมรู้ว่าเหตุผลเป็นมาอย่างไงก็ให้รู้ความแตกต่างด้วยระหว่างพระพุทธเจ้ากับะโพธิสัต์